อย่างแรกเลยคือเคยดูรายการป๋าเต็ดทอล์กไหมฮะ
เคยดูบ้างฮะ
ครับ
ผ่านตาบ้างครับผม
ได้ดูเทปไหนบ้างฮะ
เทปของพี่โป่งหินเหล็กไฟอะครับ
ดูแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็รู้สึกว่าเป็นรายการที่ ผมว่าจับต้องได้ง่ายเกี่ยวกับเรื่องสาระ แล้วก็ข้อคิดอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องของ
โอ้ขอบคุณมาก
บางสิ่งบางอย่างที่คนทั่วไปอาจจะอยากรู้แต่ก็มีน้อยคนที่รู้อะไรอย่างเงี้ย ครับ
เช่นกันครับ
ครับ
มีเรื่องที่ผมอยากรู้เกี่ยวกับแพทเยอะมาก แล้ววันนี้รู้สึกยังไงพอ
ครับ ก็มีความสุข ผมได้มานั่งคุยกับ ผู้จัดคอนเสิร์ตในตำนานที่ผมชื่นชอบ
โอ้โห
แล้วเมื่อก่อนผมเจอกับป๋าเต็ดตอนที่
ตอน
RCA นี่แหละออฟฟิศเมื่อก่อนป๋าเต็ดอยู่ที่นี่
ใช่ Fat Radio
ใช่ที่ทำคลื่นวิทยุรู้สึกจะมีอยู่สามคลื่น
ใช่ฮะตอนนั้นมี Fat Radio มีLove มี
ใช่ครับ
Get ฮะ
แล้วก็ศิลปินยุคก่อนก็ต้องเดินสายตามคลื่นวิทยุอยู่ละ
ใช่ครับใช่
ก็ได้มีโอกาสได้เจอกันนานมากๆครับ
โอ้โห คือจริงๆแล้ว ช่วงที่แพททำงานในวงการเพลงกับช่วงที่ผมทำงานวงการวิทยุนี่ก็มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวกันพอสมควรคือหมายความว่าแพทเข้ามาเนี่ยเป็นช่วงที่ผมเริ่มจัดรายการด้วยตัวเองอ่ะน้อยลงส่วนใหญ่จะมาทำผู้บริหารใช่ครับก็เลยเนี่ยผมยังพยายามนึกอยู่เลยนะว่าเราเคยสัมภาษณ์กันมาก่อนป่ะ
ครับ ครับ บริหารครับ ไม่เคยแต่เคยเจอกัน
ก็คือเวลามา
ใช่เวลามาที่ใช่ครับ
เข้าคลื่นแต่ตอนนั้นผมไม่ได้จัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เป็นผู้บริหารแล้วครับตอนนั้นครับ
โอเค งั้นนี่ก็คือครั้งแรกที่ได้สัมภาษณ์ อย่างไม่น่าเชื่อนะจริงๆก็อยู่วงการมาตั้งนาน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
โอเคแพทเคยเล่าให้ฟังนะฮะที่ไหนสักที่หนึ่งว่า
ครับ
คุณเริ่มตั้งคำถามว่าคนเราเกิดมาทำไม
ครับ
ตั้งแต่อายุ8ขวบ
ใช่ก็คือว่า มันเป็นเรื่องของ เวลาก่อนที่เราจะนอนมันจะมีช่วงเวลาที่เรายังไม่หลับ
ครับ
แล้วมันจะมีความคิดหลากหลายมากเข้ามาในหัวเรา
ครับ
ครับแล้วก็ ผมก็สงสัยไงว่าที่เรามีชีวิตหายใจอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันเพราะอะไร มันน่าทำหนังมากนะเรื่องนี้
จริง